ปัญหาการตกงานเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่กำลังแผ่ขยายมากขึ้นในสังคมครับ หลายคนเมื่อได้งานแล้ว แต่ไม่นานก็ต้องกลับมาตกงานอีกครั้ง ด้วยหลายปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำงาน ทางออกใดที่จะช่วยรับมือกับปัญหา เพื่อช่วยในการทำงานนั้น ราบรื่นและสำเร็จตามเป้าหมาย วันนี้ที่นี่มีคำตอบครับ การพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการทำงานครับ เมื่อใดที่รู้สึกว่าเชี่ยวชาญกับงานที่ทำจนรู้สึกอิ่มตัวแล้ว และไม่เปิดรับแนวทางใหม่ๆ นั่นก็เปรียบเสมือนการเริ่มเดินถอยหลังนั่นเอง ตราบใดที่เวลายังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ สิ่งใหม่ๆ ก็มักจะเกิดขึ้นมาเสมอ การที่ทำงานได้ดีอยู่แล้ว ไม่ได้แปลว่าจะดีที่สุดเสมอไป ในขณะที่คุณภาคภูมิใจกับผลงานของตนเองนั้น มีอีกหลายคนบนโลกที่ทำแบบเดียวกันกับคุณสำเร็จไปแล้ว และกำลังคิดพัฒนาให้สิ่งนั้นดีขึ้นมากกว่าเดิมครับ การเข้าใจในหน้าที่ความรับผิดชอบ ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันครับ หลายคนนั้นเมื่อได้รับภาระที่เหนือกว่าความรับผิดชอบของตน ก็มักจะรับภาระนั้นมาโดยไม่กล้าที่จะขัดคำสั่งที่มอบหมาย การที่เราแบกรับภาระที่เราไม่เชี่ยวชาญนั้น นอกจากจะทำให้งานที่รับผิดชอบลดประสิทธิภาพแล้ว ตัวองค์กรเองก็จะดำเนินไปอย่างล่าช้า เนื่องจากความที่ไม่เชี่ยวชาญของผู้ที่ได้รับมอบหมายงานนั่นเอง เราจึงควรที่จะทำความเข้าใจให้แน่ชัดกับรายละเอียดของงานที่ต้องรับผิดชอบก่อนที่จะตัดสินใจรับงานใดๆครับ อีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญในการทำงานร่วมกัน นั่นก็คือการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันครับ ลูกจ้างเองเมื่อได้รับปากกับงานนั้นแล้ว ก็ควรที่จะสามารถทำงานเหล่านั้น ให้สำเร็จลุล่วงไปตามที่ได้กำหนดไว้ องค์กรที่ต้องเดินหน้าไม่อาจจะหยุดเพื่อรอคนคนเดียวได้ ตัวนายจ้างเองก็ควรจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกจ้างครับ การแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ ควรวางไว้อย่างเป็นแบบแผนมั่นคง มิใช่วางไว้แบบเฉพาะหน้า และสลับความรับผิดชอบไปมากันในองค์กร อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ และเมื่อได้ให้สัญญาในค่าตอบแทนกับลูกจ้างอย่างลงตัวแล้ว ก็ควรจะตอบแทนอย่างที่ได้ตกลงไว้ มิใช่การหาเหตุผล หรือการทำเมินเฉยไม่สนใจ กับคำพูดที่เคยกล่าวไว้ เพื่อหลีกเลี่ยงการให้ค่าตอบแทน หรือพยายามลดค่าตอบแทนในการที่ทำงานสำเร็จตามที่ได้ตกลงไว้ครับ ปัญหาในการทำงานนั้นยังมีอีกมากมาย ตราบใดที่มนุษย์ยังกำเนิดขึ้นมาทุกๆนาที ปัญหาต่างๆก็สามารถเกิดขึ้นมาได้เรื่อยๆ อย่างไม่มีวันหมดครับ อยู่ที่ตัวของเราว่าจะเตรียมตัวเพื่อรับกับปัญหาเหล่านั้นที่จะเข้ามาหาได้ดีพอสักแค่ไหน และทางออกสำหรับปัญหาเหล่านั้นจะมีอย่างไรบ้าง ไปรับฟังคำตอบได้ในรายการที่นี่มีคำตอบครับ